สวัสดีแฟนบัตรมวยทุกท่านนะครับ ช่องมวยเด็ดเจ็ดสีนำแฟนบัตรมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยประจำวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราจะวิจารณ์กันที่ศึกจ้าวมวยไทยช่องสามแล้วก็ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับโดยทั้งคู่นะครับทั้งสองรายการจะแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสาม เริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ นะครับส่วนช่อง พี พี ที วี นะครับศึกเกียรติเพชรเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งครับ และก็แฟนบอลมวยทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรบกวนกดติดตามช่องมวยเด็ดเจ็ดสีไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป และการหาข้อมูลนะครับ ไปเริ่มกันที่ศึกจ้าวมวยไทยช่องสามนะครับเริ่มแข่งขันกันเวลาเที่ยงครึ่งครับคู่แรกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่าง เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าเจอกันกับวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับเจ้า เอ็ม สิบหก นะครับเป็นประเภทบูดูดันเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงส่วนวันพิชิตนะครับประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งในเลทนะครับเปิดอยู่ที่วันพิชิตต่อรองแล้วก็ เอ็ม สิบหก เคยชนะมานะครับคู่นี้ สำหรับผู้ชนะนะครับผมคาดการณ์ว่าวันนี้นะครับทางด้านของวันพิชิตสมคิดดียิ่งน่าจะแก้มือล้างแค้นเอาชนะทางด้านของ เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าไปได้ครับผมเปิดหัวช่องสาม แล้วก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับต่อกันที่คู่สองเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เจอกันกับกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ้าเพชรผาไทยนะครับประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเตะหนักต่อยแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ศอกคมวงในปั้มตีแข็งแรงส่วนกังปีน้อยประเภทบูดูดันนะครับเตะขาเจอยางต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้เช่นกันนะครับอาวุธมีทุกลูก ผู้ชนะคู่นี้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้อาวุธหนักและคมกว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยใดมวยอ่ามวยไทยยิมไปได้ในคู่ที่สองครับ แล้วก็ต่อกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้นะครับ วี ไอ พี สิทธิ์ วี ไอ พี นะครับเจอกันกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับเจ้า วี ไอ พี มวยศรีสะเกษเก๋าเกมกระดูกดีอายุยี่สิบเอ็ด เป็นประเภทเด็กดองนะครับประเภทมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชนทะเลาะเตะต่อยนำวงในขวาคอล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรง บูสู้ดีมีฮึดตลอดส่วนเลียงผานะครับเป็นประเภทมวยเข่าครบเครื่องนอกได้ในดีเดินได้ถอยเป็นนะครับวงนอกสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงแม่นคมวงในปั้มตีล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับ เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงที่สำคัญคือหมัดหนักศอกคมนับน็อกมานักต่อนักนะครับกระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองกันครับคู่นี้ทัศนมุมมองผมนะครับผู้ชนะของคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของเลียงผาดาวเด่นมวยไทยรูปร่างได้เปรียบนะครับกระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองแต่หนักกว่าแรงกว่าและก็อาวุธหลากหลายกว่าจะชนะ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นไปได้ครับ ปิดท้ายกันนะครับที่ของช่องสามที่ คู่ที่สี่สุดสาครปอเพชรไก่แก้วเจอกับคมณีสวนจากคาเฟ่เจ้าสุดสาครนะครับกระดูกประสบการณ์สูงนะครับประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทุกลูกเดินได้ถอยเป็นส่วนคมณีประเภทมวยเข่านะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตราย คู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับ คมณีนะครับรูปร่างจะดีกว่าแต่นะครับสุดสาคร ประสบการณ์การผ่านมวยเจอบดีผ่านเบอร์ใหญ่มามากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะคมณีสวนจากคาเฟ่ปิดท้ายช่องสามไปได้นะครับ ก่อนจะไปว่ากันต่อที่ช่อง พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยสำหรับแฟนบอลมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์นะครับ แล้วก็หาที่ออกตัวบางทุนนะครับอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับไปลุ้นไปเชียร์กันได้ที่มวยพักยกสองสี่นะครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติราคาจากสนามนะครับเปิดให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกทุกรายการมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกสองสี่นะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกนะครับก็ add ไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสปอนเซอร์ของใจดีของเรา ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับยังแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพักครึ่งชั่วโมงไปเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี บ่ายสองครึ่งเช่นกันคู่แรกนะครับเอาผาดรถสวยจ่าเจตเจนกับจอมแก่นสอเดชาพันธ์ซึ่งทั้งคู่นะครับเป็นมวยรุ่นใหม่ไฟแรงเอาผาดจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านส่วนจอมแก่นนะครับบูดุดันเตะหนักต่อยแรงนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับความเก๋ากระดูกประสบการณ์พอกันนะครับเอาผาดต่อยมวยมาราวๆหกสิบไฟจอมแก่นต่อยมาราวๆสี่สิบไฟ ผู้ชนะของคู่นี้นะครับชอบไปที่จอมแก่นนะครับ ชอบไปที่จอมแก่นสอเดชาพันธ์นะครับหลักเหลี่ยมฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยแต่ได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักกว่าแรงกว่านะครับเสียดสีไปแล้วดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะเอาผาดรถสวยจ่าเจ็ดไปได้ครับ แล้วก็มาต่อกันที่ทองพยัคฆ์นะครับ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอกับจอมเผด็จนุปานบุรีคู่นี้เจอกันมาแล้วทองพยัคฆ์เคยชนะมาวันนี้มาแก้มือกันทองพยัคฆ์เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะหนักต่อยแรงคล้ายๆจอมโหดส่วนจอมเผด็จนุปานบุรีเป็นประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบูสู้มีฮึดตลอดนะครับอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นนอกได้แต่เคยแพ้มา ผู้ชนะคู่นี้ผมชอบไปที่จอมเผด็จนุปานบุรีถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มาแต่อาวุธหนักและแรงกว่าต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นนอกได้วันนี้น่าจะเป็นฝ่ายแก้มือเอาชนะทองพยัคฆ์ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนไปไปได้ครับผม และก็ไปต่อกันที่คู่สามนะครับฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาวเจอกับเพชรน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบล ฉลามเงินนะครับ เป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงในขวางแทงตั้งกำแพงคาดี เหลี่ยมเชิงจัดจ้านนะครับส่วนเพชรน้องฟาร์มนะครับประเภทมวยเข่าบู๊สู้ใจเกินร้อยมีฮึดตลอดเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะคว้าคอล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีฮึดตลอดแต่ว่าหลังๆนะครับท้ายๆปลายๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่มียุบมีแผ่ว ผู้ชนะของคู่นี้นะครับทัศนมุมมองผมขอฟันธงไปที่ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับรูปร่างได้เปรียบจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรน้องฟาร์มจาติ๊กอุบลหรือว่าล่าสุดใช้ชอห้าพยัคฆ์ไปได้ครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่เอกช่อง พี พี ที วี เกียรติเพชรเป็นการเจอกันระหว่างเพชรสงวนเอราวัณเจอกับแสนวลิต เบนซ์พระรามสามนะครับ เพชรสงวนนะครับเออแสนวลิตซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับล่าสุดใช้ชื่อนี้นะครับเพชรสงวนเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีมีทั้งนอกมีทั้งในดักเตะดักต่อยดีนะครับวงในขวางแทงได้หมัดศอกอันตรายเจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะส่วนแสนวลิตนะครับเป็นประเภทเก๋าเกมกระดูกดีเช่นกันจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเน้นตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับแต่ก็เป็นมวยประเภทหัวใจสะออนนะครับแล้วก็ท่าทรหดอดทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจอหนักๆแรงๆมี นับน็อกได้นะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรสงวนเอราวัณนะครับมาตรฐานการยืนระยะดีกว่านะครับท่าทรหดอดทนดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของแสนวลิตซุปเปอร์เล็กมวยไทยไปได้ครับผมสามตัวชอบนะครับสามตัวชอบแต่ละช่องนะครับช่องสามชอบไปที่วันพิชิตสมคิดดียิ่ง ชอบไปที่เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ชอบไปที่เลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับและชอบมากๆที่เลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับส่วนช่อง พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับ ชอบไปที่จอมแก่นสอเดชพันธ์ชอบไปที่ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวและก็ชอบที่ เพชรสงวนเอราวัณชอบมากๆฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับชอบตามไม่ชอบสวนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องมวยเด็ดเจ็ดสีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ